วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเข้าสู่บทเรียน การเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ของตัวดับขนมไทย 16 ธันวาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละเมนูนะครับ ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้นะครับทางช่องก็จะมาวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะนำไปปรุงเมนูออกมาในวันที่ 16 ธันวาคม 2568 สำหรับ ดับขนมไทยนะครับ ก็เข้าสู่วัตถุดิบเพื่อที่จะนำไปปรุงเมนูที่ 1 เลยนะครับ โดยเมนูที่ 1 ก็จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์วัตถุดิบ ดับได้ทุกหลักนะครับ โดยการรังสรรค์หรือสถิติรวมหลุด 2 ครั้ง โดยในวันที่ 1 ธันวาคม ดับ 1 ออก 2 2 ผ่าน ส่วนการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่ 16 ธันวาคม วัตถุดิบออกมาได้ดับ 8 ใต้ทุกหลักในเมนูที่ 1 ก็นำวัตถุดิบชุดนี้ไปพิจารณาก่อนนำไปปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 2 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์วัตถุดิบชุดผังเลขดับเลขวิทยาศาสตร์โดยชาญ การเดินหรือสถิติก็ยังเดินดีโดยในวันที่ 1 ธันวาคมไม่พบสถิตินะครับ ก็เก็บมาได้เท่าที่เก็บมาโดยในวันที่ 16 พฤศจิกายนดับ 6 ออก 1 4 5 ผ่าน ส่วน 1 ธันวาคมไม่พบสถิติก็ข้ามมาที่ การรังสรรค์วัตถุดิบในวันที่ 16 ธันวาคม 68 อัตราการรังสรรค์วัตถุดิบที่จะปรุงเมนูดับ 110 หน่วยเหนือดับ 6 นะครับ ในเมนูที่ 2 พิจารณาเมนูนี้อย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 3 จะเป็นเมนูของอาจารย์คงกระพัน จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับได้ตัวตรง โดยการรังสรรค์วัตถุดิบในวันที่ 1 ธันวาคม ดับได้ตัวตรง 0009 44 46 48 55 59 64 66 67 76 77 84 88 89 90 95 98 แล้วก็ 99 นะครับ ผลออก 22 ก็ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาดับได้ตัวตรงในวันที่ 16 ธันวาคม 68 ก็จะมีดับ 33 39 44 45 48 54 55 66 68 77 78 84 86 87 88 89 93 98 แล้วก็ 99 ในเมนูที่ 3 นะครับ พิจารณาก่อนนำไปคัดสรรเมนูออกมาอย่างมีวิจารณญาณนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 4 จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโณ ชุดพื้นหลังต้นตาลนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับใต้ทุกหลัก โดยในวันที่ 1 ธันวาคมดับ 4 ออก 22 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูในวันที่ 16 ธันวาคม อาจารย์นาคิโณภาพพื้นหลังต้นตาลได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับใต้ทุกหลักดับ 2 พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณสำหรับวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูที่ 4 นะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 5 จะเป็นเมนูของอาจารย์สตางค์จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับใต้ตัวตรง โดยการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตัวตรงในวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ก็จะมีดับ 1166 7908 4024 5382 37 แล้วก็ 95 ออก 22 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูในวันที่ 16 ธันวาคม 68 การรังสรรค์วัตถุดิบออกมา ดับใต้ตัวตรง 9377 22 35 80 48 1951 06 แล้วก็ 64 ในเมนูที่ 5 นะครับ พิจารณาวัตถุดิบชุดนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปปรุงเมนูออกมา ไปกันต่อที่เมนูที่ 6 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับใต้ทุกหลักนะครับ โดยสถิติอัตราการคัดสรรวัตถุดิบรวมหลุด 2 ครั้งโดยในวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ดับ 4 ออก 22 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ 3 นะครับ ในเมนูที่ 6 พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 7 จะเป็นเมนูของอาจารย์ฟรีดอมจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ ดับได้ทุกหลักการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติชุดนี้ก็ยังถือว่ายังเดินดีมากกว่าหลุดจะมีหลุดอยู่ 7 ครั้งนะครับโดยในวันที่ 16 ธันวาคมการรังสรรค์วัตถุดิบออกมาได้ดับ 9 ข้างก่อนดับ 0 ออก 2 2 ผ่าน ก็จะเป็นเมนูที่ 7 นะครับพิจารณาการคัดสรรวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 8 จะเป็นเมนูของอาจารย์ฟรีดอมอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ ดับ110หน่วยเหนือการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติชุดนี้นะครับก็ยังถือว่ายังเดินดีมากกว่าหลุดถึงจะมีหลุดอยู่บ้าง โดยการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 1 ธันวาคมนะครับดับ 4 ออก 252 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับ110หน่วยเหนือ 16 ธันวาคมดับ 4 นะครับในเมนูที่ 8 พิจารณาก่อนนำไปคัดสรรเมนูออกมาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 9 จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรัก ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบชุดไก่แจ้นะครับดับเฉพาะร้อยเหนือ 10 กับหน่วยไม่เกี่ยวโดยในวันที่ 1 ธันวาคมการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ 4 กับ 7 ออก 252 ร้อยออก 2 ผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่ 16 ธันวาคมการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะร้อยเหนือ 1 กับ 2 1 กับ 2 นะครับในเมนูที่ 9 พิจารณาการ คัดสรรวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 10 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชวรสจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ ดับเฉพาะหน่วยเหนือ 10 กับร้อยไม่เกี่ยวโดยการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูในวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาดับเฉพาะหน่วยเหนือ 3 ออก 252 หน่วยออก 2 ผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาดับเฉพาะหน่วยเหนือนะครับ 16 ธันวาคมดับเฉพาะหน่วยเหนือ 3 10 กับร้อยไม่เกี่ยวเมนูที่ 10 พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 11 จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดรวงข้าวนะครับชุดการปรุงรวงข้าว โดยจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะ10เหนือร้อยกับหน่วย ไม่เกี่ยวนะครับ โดยการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่1ธันวาคมดับเฉพาะ10เหนือ1ออก252 10ออก5ผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่16ธันวาคมดับเฉพาะ10เหนือ1กับ9ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวในชุดรวงข้าวก่อนนำไปคัดสรรเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่12จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดน้องอ่างนะครับอัตราการรังสรรค์วัตถุดิบดับเฉพาะ10เหนือ ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวสถิติก็รวมเดินดีติดต่อกันมา12ครั้งนะครับ ในวันที่1ธันวาคมการคัดสรรวัตถุดิบ ดับเฉพาะ10เหนือ0ออก252 10ออก5ผ่านนะครับส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อจะปรุงเมนู ในวันที่16ธันวาคมชุดน้องอ่างวิเคราะห์อัตราออกมาดับเฉพาะ10เหนือ2ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับในเมนูที่12ไปกันต่อที่เมนูที่13จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักชุด ใบดำนะครับจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะ10เหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูหรือสถิติรวมหลุดอยู่1ครั้งเดินดีอยู่11ครั้งนะครับ โดยการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่1ธันวาคมดับเฉพาะ10เหนือ7ออก252 10ออก5ผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาดับเฉพาะ10เหนือ0ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว ในเมนูที่13นะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่14จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์บ้านนี้มีรัก ชุดการปรุงปลาขอนะครับจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะ10เหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติก็ยังเดินดีรวม12ครั้งโดยในวันที่1ธันวาคม ดับเฉพาะ10เหนือ1ออก252 10ออก5ผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาดับเฉพาะ10เหนือ5ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวในชุดการปรุงปลาขอเมนูที่14พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 15 จะเป็นเมนูของอาจารย์เจ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับ110หน่วยเหนือ การรังสรรค์วัตถุดิบหรือสถิติ ช่วงหลังจะหลุดต่อกัน 2 ครั้งก็คือ 16 พฤศจิกายน แล้วก็ล่าสุด 1 ธันวาคมดับ 1 กับ 5 ออก 252 ก็ถือว่าหลุดไป ตามหลักการทางคณิตศาสตร์โอกาสตามการคัดสรรวัตถุดิบอยู่ที่ 95% ที่จะกลับมาเดินดีก็สูงนะครับ หากครั้งไหนที่หลุดต่อกัน 2 ครั้ง ครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดี โดยในวันที่ 16 ธันวาคมการคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับ 110 หน่วยเหนือ 6 กับ 9 ก็จะไปชนกับชุดพ่อใหญ่คำแสง รังสรรค์วัตถุดิบออกมาดับ 110 หน่วยเหนือ 6 กับ 9 เช่นเดียวกัน ในเมนูที่ 15 นะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 16 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ฝนคนโคราชชุดน้ำแดง 3 แก้ว อัตราการรังสรรค์วัตถุดิบ ในวันที่ 1 ธันวาคมดับเฉพาะ 10 เหนือ 3 กับ 5 ออก 252 10 ออก 5 ก็ถือว่าหลุด อัตราอยู่ที่ 90% ที่จะกลับมาเดินดีหากครั้งไหนที่หลุดตามการคาดการณ์นะครับ การคัดสรรวัตถุดิบ โดยในวันที่ 16 ธันวาคมการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะ 10 เหนือ 1 กับ 6 1 กับ 6 ในเมนูที่ 16 นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปปรุงเมนูออกมา ไปกันต่อที่เมนูที่ 17 จะเป็นเมนูของอาจารย์สตางค์จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว การคัดสรรวัตถุดิบก็ยังเดินดีในวันที่ 1 ธันวาคมดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 0 ออก 52 10 ออก 5 หน่วยออก 2 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อจะปรุงเมนูดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว 16 ธันวาคมดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 5 นะครับ พิจารณาการคัดสรรวัตถุดิบชุดนี้อย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่ 13 ขอไปครับ 18 จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับใต้ตัวตรงของอาจารย์นาคิโณ การรังสรรค์วัตถุดิบในวันที่ 1 ธันวาคมดับ 03 12 21 30 49 58 67 76 85 แล้วก็ 94 ออก 22 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อจะปรุงเมนูดับใต้ตัวตรง 16 ธันวาคมดับ 0019 28 37 46 55 64 73 82 แล้วก็ 91 พิจารณาเมนูที่ 18 ก่อนนำวัตถุดิบไปปรุงเมนูออกมาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 19 จะเป็นเมนูของอาจารย์นนทรีจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับร้อยสิบหน่วยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 1 ธันวาคม 68 ดับร้อยสิบหน่วยเหนือ 8 ออก 252 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 ธันวาคมอยู่ที่ดับร้อยสิบหน่วยเหนือ 6 ในเมนูที่ 19 พิจารณาการคัดสรรวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ แล้วก็เมนูที่ 20 จะเป็นเมนูของอาจารย์นนทรีจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับใต้ทุกหลัก โดยในวันที่ 1 ธันวาคมการคัดสรรวัตถุดิบดับใต้ทุกหลักดับ 5 ออก 22 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก อยู่ที่ดับใต้ 3 นะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนี่ก็จะเป็นทั้งหมดวัตถุดิบที่จะนำมาปรุงเมนูดับขนมไทยในวันที่ 16 ธันวาคม 68 ต่อไปนะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไปและขอขอบคุณ หน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทาง ในการวิเคราะห์ตัดดับขนมไทย 16 ธันวาคม 2568 ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ